ครับสวัสดีครับคน นี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการสอน Google Earth Engine นะฮะ ในงานทางด้าน Remote Sensing ทีนี้ก็จะมีในเรื่องของ Machine Learning ก็เน้นเป็นทางด้านการทำแผนที่สิ่งปกคลุมดินนะครับ อันนี้ก็เป็น Playlist อันที่สองละนะที่ผม ทำการอัดนะในช่วงโควิดเพื่อที่จะสอนนิสิต ภูมิศาสตร์ม.นเรศวรนะผมก็รับผิดชอบในระดับ ปริญญาตรีนะครับภูมิศาสตร์แล้วก็ยังเป็นผู้รับผิดชอบ หลักสูตรนะครับปริญญาโทภูมิสารสนเทศม.นเรศวรนะครับซึ่งจะเริ่มปีสองห้าหกห้าคือปีนี้นะครับ ซึ่งใครสนใจก็ เข้าสมัครเข้ามาเรียนได้นะครับเรามีอาจารย์ที่ มีฝีมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Internet of Things นะแล้วก็พวก แบบจำลองเรื่องเมืองนะครับ เรื่องภูมิศาสตร์ กายภาพภูมิศาสตร์เมืองเนี่ยนะครับใครจะ ใช้เครื่องมือนะครับทางด้าน จี เอส Remote Sensing ภูมิสารสนเทศเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือใครจะพัฒนาระบบ นะครับภูมิสารสนเทศซึ่งจะใช้การเขียนโปรแกรมอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์นะครับ ข้อมูลทางด้าน ภูมิสารสนเทศนะครับข้อมูลดาวเทียมข้อมูลเรดาร์ตรวจอากาศ นะครับแล้วก็ในงานทางด้าน การวิเคราะห์ด้าน จี เอส นะโดยการเขียน โปรแกรม เข้าด้วยหรือว่าใช้ซอฟต์แวร์ด้วยก็แล้วแต่นะครับว่านิสิตสนใจด้านไหนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับปริญญาโทหลักสูตรภูมิสารสนเทศโอเคครับ วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอแรกของ เพลย์ลิสต์นี้นะครับซึ่งจะเกริ่นนำนะครับว่าเราจะเรียนอะไรบ้าง นะครับ สิ่งที่เราจะได้เรียนนะครับโค้ด จะเป็นการใช้โค้ดนะครับ Intro Google Intro Google Earth นะครับในเรื่องของการทำ แผนที่นะแผนที่ก็จะมีโค้ดตัวนี้นะสิ่งที่ จะต้องรู้นะครับก็คือ ด้านบนเนี่ยนะครับ คือ YouTube อันที่หนึ่งเนี่ยผมจะขอเปิด เปิดหน้า YouTube อ๋อ ตรงนี้นะครับถ้าเข้าไป Nattapon GEONU เนี่ยนะก็จะมี playlist พอ playlist เนี่ย ก็จะมีอันนี้นะครับ Google Earth Engine อันเนี้ยอยาก จะต้อง คนที่สนใจนะครับจะต้องผ่านตัวนี้ก่อนอ่าตัวนี้มันมีโฆษณาตรงนี้ละนะครับไม่รู้มันเข้ามายังไงนะก็ไม่มีรายได้อะไรนะครับ คือ ฟังเข้ามาดูได้นะครับไม่ต้องกด subscribe หรือว่ากดไลค์กดอะไรก็ได้นะครับเพราะว่า ไม่ไม่ไม่ได้มีหวังรายได้อะไรนะครับตรงนี้ อยากจะเป็นช่องทางแค่เผยแพร่ความรู้นะครับให้กับคนที่อยากรู้ทางด้านศาสตร์ทางด้านภูมิศาสตร์แล้วก็เชิงพื้นที่นะครับคนที่สนใจทางด้านนี้จะเป็นเด็กมัธยมก็ได้นะครับหรือว่าเด็กที่กำลังเรียนปริญญาตรีก็ได้ ในทุกสาขานะครับที่สนใจแล้วก็คนที่จบไปแล้วก็ได้ นะครับลองมาเรียนกันก็อันนี้ก็จะเป็นให้เรียนตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะมาเรียนใน playlist ที่สองนะครับเพราะอันนี้ playlist แรกเนี่ยจะเป็นเบื้องต้นเลยนะให้เรียน JavaScript เรียนหลักการ Remote Sensing นะครับไปฟังเลคเชอร์เรียนหลักการ Remote Sensing อย่างง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นพวก lab ต่างๆซึ่งจะมีโค้ดอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีในนี้ผมแปะ อ๋อผมวางหนังสือผมไว้ด้วยนะครับเป็นเอกสารคำสอนนะครับแต่ไม่ได้ใช้ขอรอสออะไร นะครับเป็นใช้สอนเด็กนิสิตภายในที่นี่นะครับถ้าใครสนใจก็ลองเอาไปดูผมแปลและเรียบเรียงมานะครับจาก professor หนังสือดีๆเล่มหนึ่งนะครับทางด้าน Remote Sensing โอเค ในส่วนนี้ นะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่สไลด์ ของเรานะครับว่าเราจะได้เรียนอะไรโค้ดที่จะได้เรียนก็คือเราจะเรียนในเรื่องของ การทำ จะ start build up จากเบื้องต้นเลยนะครับในเรื่องของการ ใช้ Google Earth เนี่ยในการนำเข้าข้อมูล DEM นะแล้วก็ปรับค่า Visualization เพื่ออุ่นเครื่องก่อน แล้วจากนั้นก็จะไปในเรื่องของ Color Composite นะฮะจะใช้ภาพ Sentinel สอง นะครับแล้วจากนั้นก็จะเป็นพวก เอ็น ดี วี ไอ Sentinel สอง Visualization นะครับทำการกรองข้อมูล แล้วข้อสาม สามเนี่ยก็จะเป็นในเรื่อง Spectral Signature เราก็จะดูลายเซ็นเชิงคลื่นนะครับของ แลนด์แซท แปด ก็จะได้ใช้ข้อมูล แลนด์แซท แปด กับ Sentinel สอง นี่แหละ แล้วก็จากนั้นก็จะดูในเรื่องของการใช้ Machine Learning นะครับ สมัยก่อนนู้นเราก็จะบอกว่าเออเราจะทำการจำแนกแบบกำกับดูแล ไม่กำกับดูแลถ้ากำกับดูแลเนี่ยก็ maximum likelihood ในยุคของผมนะครับเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อน แต่นี้ก็เวลาผ่านไปแล้วมันก็มีพวก machine learning การเรียนรู้ของเครื่องเข้ามานะครับ แล้วก็มีพวก เอ ไอ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นในพวก deep learning ซึ่งเป็นศัพท์ย่อยของ machine learning ตัวนี้นะ ซึ่งในทางภูมิศาสตร์เนี่ยนิสิตภูมิศาสตร์ก็จะคุ้นเคยกับ machine learning มาแล้ว เพราะว่าต้อง train ข้อมูลนะครับ train ข้อมูลเพื่อที่จะจำแนกแผนที่การใช้ที่ดินออกมาสิ่งปกคลุมสิ่งปกคลุมดินขึ้นมานะครับ Land Use Land Cover Map แล้วก็ต้องทำการตรวจสอบความถูกต้องด้วย Accuracy Assessment ซึ่งในวิดีโอนี้ก็จะสอนทั้งเรื่องการ ทำแผนที่สิ่งปกคลุมดิน แล้วก็ การทำการตรวจสอบความถูกต้องนะครับแล้วก็จากนั้น อันที่สี่เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ point นะครับในการ train แล้วเราก็จะพบปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเราก็แก้ปัญหาเพิ่มเข้ามาด้วยการใช้ polygon รูปปิด นะครับก็ยังใช้ ไอตัว machine learning แบบ card นะ แล้วก็จากนั้นอันที่หกเนี่ยเรามาลองเปรียบเทียบโดยใช้ random forest อันที่เจ็ดเนี่ยเราจะทำการวิเคราะห์พื้นที่การเกษตรนะครับแถวรอบมอนเรศวร ในอำเภอ เมืองเนี่ยนะครับของพิษณุโลกเนี่ยโดยใช้ข้อมูล ซาร์ ระบบเรดาร์นะครับ จากที่กล่าวมาเนี่ยครับจนถึงไฟล์ที่ศูนย์หกเนี่ยนะครับโค้ดเหล่านี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบ passive นะครับก็คือ ดาวเทียม รับค่าพลังงานนะครับจากรังสีดวงอาทิตย์ที่สะท้อนกลับขึ้นไป เข้าสู่เซ็นเซอร์แต่ทีนี้ ระบบ ซาร์ เนี่ยจะเป็นระบบ ไมโครเวฟนะครับที่ ตัว อุปกรณ์เองเนี่ยมีพลังงานแล้วก็ปล่อยพลังงานออกมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็ ในช่วงคลื่นไมโครเวฟนะครับหรือเรดาร์แล้วก็มีการ กระจัด มีการกระเจิงกลับนะครับ scatter นะครับ scattering เนี่ยกลับไปแล้วก็รับค่า back scatter เหล่านั้นนะครับ อันที่แปด change detection เนี่ยยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวรอต่อไป ครับแล้วก็จะมีโค้ดให้นะครับเนี่ยก็เป็นโค้ดใน Google Earth หมดนะครับแล้วก็สไลด์พวกนี้ก็จะแปะไว้ใน description นะ โอเคสิ่งต้องเรียนรู้ก่อนในคอร์สนี้ก็ที่กล่าวไปนะครับในส่วนของ playlist ตรงนี้ ก็ใน YouTube ผมก็จะมีหลายคอร์สมาตอนนี้มีเกือบสองร้อยคลิปแล้วที่เป็นการเผยแพร่นะครับความรู้ทางด้านภูมิศาสตร์ภูมิสารสนเทศ มีเรื่องน้ำท่วมโดยใช้โปรแกรม Snap การเผาไหม้อะไรพวกนี้นะครับลองเข้าไปดูนะครับคน Subscribe ก็มีประมาณนี้แหละก็คือมันเป็นวิชาการเรา ก็คนก็จะ มีน้อยนะก็ไม่ได้มีจะหวังจะรายได้อะไรนะครับตรงนี้ นะโอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะจากตรงนี้ เอา ไปดูตรง นี้หน่อยนะครับอ่ะ นี่นะฮะก็จะเป็นโค้ดที่เราจะมาดูกันนะ Machine Learning อย่างตัวเนี้ย ถ้ากดรันไปนะครับเป็นศูนย์หกเนี่ย จะเป็น Random Forest วิธีการนะครับในการจำแนกเดี๋ยวผมจะต่อจากคลิปนี้ผมจะเลคเชอร์ก่อน นะครับเพื่อปูพื้นฐานนะฮะซึ่งใน playlist ที่หนึ่งเนี่ยเราก็มีเลคเชอร์ละ แต่อันเนี้ยจะเป็นเลคเชอร์ในเรื่องของ การจำแนกเลยนะครับเพื่อที่จะสำหรับคนที่ มีพื้นฐาน ที่ที่ยังน้อยหรือว่ายังไม่รู้อะไรเลยเนี่ยนะครับมาเรียนตรงนี้ได้ นะหรือไอ้ตรงเนี้ยมันเหมาะสำหรับเด็กปีหนึ่งปีสองนะครับซึ่งผมไม่ได้สอนวิชาเบื้องต้นทางด้าน รีโมทเซนซิ่ง นะแต่เป็นวิชาบรรยากาศวิทยานะครับที่ผมสอนตัวแรกเลยและเด็กเนี่ยจะต้องใช้ทางด้านองค์ความรู้ทางด้าน รีโมทเซนซิ่ง ผมก็เลยจะต้องทำคลิปวิดีโอนี้ นะครับให้เด็กๆ เพื่อที่เขาจะได้มีความรู้พื้นฐานนะครับในการ ใช้ข้อมูลตรงนี้แล้วมันจะเชื่อมกับเรื่องบรรยากาศภูมิอากาศที่ผมจะสอนพวกเขาได้นะครับ เนี่ยนะฮะมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เราจะผลลัพธ์เราจะทำอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะตรวจสอบความถูกต้องนะครับโดยมี confusion matrix หรือว่า error matrix ที่ออกมาแล้วก็ overall accuracy คือทำแผนที่ออกมาแล้วเราจะต้อง รู้ว่ามันถูกต้องเท่าไหร่ด้วย นะครับโอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นในเรื่องของเลคเชอร์นะครับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้